กลับมาสู่รายการเราอีกครั้งนะครับ ลับเฉพาะคนรู้ใจนะครับ คู่แรกของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่เข้ามาคู่นี้นะครับ คู่ของนกและนกนะครับ
ช่วงที่ สี่ เสนอโดย บริษัทสยามยามาฮ่าจำกัด ผู้ผลิตรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าทัสตรีททันเดอร์ สปอร์ตใหม่คุณให้ใจถึง
นี่แหละครับเขาเรียกว่านกไม่แคล้วนก ก็ถึงรอบสุดท้ายกันบ้างครับ รอบสุดท้ายนี้เสนอโดย
สนับสนุนโดย บริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน ผู้แทนจำหน่ายมาม่าต้มยำกุ้งแซ่บถึงใจ ผู้ผลิตแชมพู Head and Shoulder ลืมได้เลยรังแคผมกลับชุ่มชื่นมีชีวิตชีวา สถานเสริมความงาม Dolly's Place อีกระดับของความงาม ผู้แทนจำหน่ายเครื่องเสียง Panasonic Biamp เอ เค Series สถานลึกถึงใจ บริษัท Master Brands จำกัด ผู้แทนจำหน่ายสเปรย์รอยัลจากสีแห่งสกอต บริษัท เอ พี National Sales จำกัด ผู้แทนจำหน่ายเครื่องดูดฝุ่น National พลังแรงทนทานเหมาะทุกงานสะอาด ผู้ผลิตและจำหน่ายครีมเปลี่ยนสีผมเวล่าคัลเลอร์คอเลสโตนเพื่อสีผมสวยนุ่มสลวยเงางามจากเวล่า บริษัทแมสมาร์เก็ตติ้งผู้จัดจำหน่ายลูกอมไมมินพูดแล้วหอมลูกอมไมมิน แจ็คพอตแตก บริษัทสยามยามาฮ่าจำกัดมอบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่านำเข้ารุ่นวีราโกมูลค่า สองแสนเจ็ดหมื่น บาท
กติกาในรอบนี้ง่ายดายมาก จักรยานยนต์ยามาฮ่าสนับสนุนในรอบนี้ แต่ว่าเรามีป้ายอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับเต็มไปหมดตรงนี้คุณเลือกได้คนละห้าป้ายห้าคู่ตรงกันมีคำว่าลับเฉพาะคนรู้จักรับไปทันทีนะครับหนึ่งแสนบาทเงินสดๆจากเราและจักรยานยนต์นำเข้ายามาฮ่ารุ่นวีราโก้นะครับมูลค่า สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับคุณจะได้มี สบายเลยนะครับพร้อมไหมพร้อมพร้อมแล้วเลือกได้เลยครับอะไรก็ได้ครับ เอาเลยเอาเลย บอกผมได้ได้ครับหยิบมาได้เลยครับคุณนกหยิบมาเลยครับคุณนกคุณนกหยิบของโปรดก่อนเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับคุณนกนี่ได้หยิบของโปรดมาแล้วนะครับคือสเปรย์รอยัลของคุณสินใจครับอะไรก็ได้ครับ ครับ มาม่ามาม่าครับมาม่าอ๋อ สมเป็นสามีภรรยากันจริงๆนะครับสามีก็เลือกของโปรดของตัวเองนะครับสเปรย์รอยัลนะครับในขณะที่ภรรยาก็เลือกของโปรดของตัวเองมาม่ารสต้มยำกุ้งแล้วมาดูว่าเป็นอะไรครับใบแรกนะครับ
ดีครับ ของโปรดเหมือนกันค่ะ
ปุ๊บแม่ไม่ได้ปุ๊บรับเฉพาะคนรู้ใจถูกครับ ถ้าถูกนะครับท่านนี้รับเฉพาะคนรู้ใจด้วยได้ทันทีนะครับสองหมื่นบาทครับ ศักดิ์ศรีแห่งสกอตเฟรปุ๊บไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไม่เป็นไรครับได้ไปห้าพันครับได้ไปห้าพันคู่ต่อไปคู่ที่สองครับคู่ที่สองครับ
เอ๊ะเอโซ
เอโซ่ครับ เอาเอาเอาเอสโซอัลตรอน
เครื่องทำน้ำอุ่น
เครื่องทำน้ำอุ่น ไอ ที ซี นะครับนี่คือเอสโซอัลตรอนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเอสโซออกมาเป็นปึ๊บใช่ครับ เอ๊ะคุณนกเลือกอะไรถูกหมดเลยนะครับ
ผมว่าไม่เลือกแล้วตอนหลังผมไม่เลือกแล้วฮะ
คุณไม่ได้เลือกนะ
ต่อจากนี้ผมไม่เลือกแล้ว
เครื่องทำน้ำอุ่น ไอ ที ซี ครับ ไอ ที ซี ผลิตภัณฑ์ญี่ปุ่นออกมาเป็น H แอนแอนปึ๊บใช่ครับ ถูกต้องครับสองหมื่นแล้วครับสองหมื่นแล้วต่อไปเลยครับคุณนกครับต่อไปเลยครับเอาแล้วครับ อะไรครับ
แว็กซี่
แว็กซี่ฮะ
เอาสปายพี่กา
สปายครับสปายผู้หญิงดีนะครับสปายวายคูลเลอร์ดีโปรไหม
ค่ะสปายนี่เราอะไร อะไร
แหมผู้หญิงนี่ต้องขึ้นสปายครับ
เนี่ยฮะ
เชิญเลยครับฮานามินะครับฮานามิ แม้คุณยกนี่ผู้หญิงจริงๆเลยนะครับ
เน้นเน้นกินไง
ผู้หญิงผู้หญิงนะครับสปาย wine cooler นะครับออกเป็น ปุ๊บห้าพันตรงนี้ต้องได้ให้ห้าพันนะครับจะได้หมื่นหนึ่งนะครับฮานามิครับข้าวเกรียบกรอบรวยเพื่อนฮานามิเป็นไม่ใช่ได้ไปห้าพันตอนนั้นต่อไปครับคู่ต่อไปครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
คู่ต่อไปครับ คู่ที่สี่แล้วพานาโซนิกครับ
เอาไหนอ่ะ
พานาโซนิก
นี่เหรอ
อะไรครับ
โนเกีย
โนเกียครับ
อ่าเข้ากันเข้ากัน
โนเกียเข้ากันนะครับสีเข้ากันนะครับแม่คุณนกแกเลือกตามสีนะครับเข้ากันด้วยนะพานาโซนิกนะครับพานาโซนิกออกมาเป็น ห้าพัน บาทนะครับ ห้าพัน บาทมาดูโนเกียครับ
ไม่ควรเลือก
Connecting People นะครับต้องโนเกียเท่านั้นโนเกียเป็น
ปั๊บ
ห้าพันอีกแล้วครับคู่สุดท้ายแล้วครับคู่ที่ห้าครับ
แว็กซี่อ่าแว็กซี่
แว็กซี่นะครับ
อ่ะ
นี่ แว็กซี่และลีเอาสามียืนดูนิ่งเลยนะฮะ
ควรจะยืนดูครับ
ยืน ยืนดูนิ่งเลยนะครับแว็กซี่ครับผลิตภัณฑ์แว็กซี่ออกมาเป็น H H เดี๋ยวนะครับพยายาม H H อ่าแล้วครับออกมาเป็นเคล็ดลับเฉพาะคนรู้ใจ ลี่ชีวิตอิสระกับยินลีแท้ๆสักตัวหนึ่งต้องเป็น H ได้ครับ เยี่ยมครับ เหนื่อยแทนเลยครับ
เย่เหนื่อยจุได้เท่าไหร่คะ
ห้าคู่นะครับ อ๋อดูดูไม่ค่อยงกเท่าไหร่ ได้เท่าไหร่นะครับห้าคู่เล่นมาทั้งหมดนะครับได้ไปห้าหมื่นห้าพันบาทครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่หอยขอบคุณค่ะ
โอ้
มาครึ่งทางแล้ว
แม่มาครึ่งทางจริงๆเลยนะครับแต่วันนี้ก็สนุกสนานกันอย่างเต็มเหยียดเต็มที่เลยแต่ว่าคุณมีหน้าที่อีกอย่างนะครับหน้าที่จะมอบโชคกับท่านผู้ชมนะครับคราวนี้คุณให้ท่านผู้ชมเนี่ยเราแจกมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าสัปดาห์ละหนึ่งคันทุกสัปดาห์ดูสิครับว่าใครจะโชคดี
ทุกสัปดาห์
ที่ได้รับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ารุ่นกราฟิกพลัสนะครับอัลฟามูลค่า ส สามหมื่นเจ็ดพัน บาทของเราไปในวันนี้จากการที่ท่านส่งกันมานะครับไปรษณียบัตรคนละหนึ่งใบและเขียนมาแค่ว่าใครคือคนรู้ใจของท่านเท่านั้นไม่ต้องส่งชิ้นส่วนใดๆทั้งสิ้นยามาฮ่าสินค้าคุณภาพมอบโชคให้กับท่านทุกสัปดาห์ในรายการลับเฉพาะคนรู้ใจคุณสนใจช่วยผมหน่อยได้ไหมครับนะครับเป็นผู้นะ
ได้ค่ะ ช่วยช่วยโกยหรือช่วยหยิบอ๋อ
ไม่ไม่ใช่ไม่ต้องช่วยโกยคุณคุณสนใจช่วยช่วยกรุณาเป็นคนหยิบเลยครับใบหนึ่งครับเป็นผู้โชคดีครับครับนี่ครับแอนแอน
แอน
ผู้โชคดีของเราได้มาแล้วนะครับมาจากกรุงเทพนี่เองนะครับคุณสมสนิทธรรมมงคลชัยนะครับสุขุมวิทกรุงเทพได้รถจักรยาน